วันนี้แพรจะมารีวิว cushion M.A.C Studio Fix พัฒนาสูตรมาจากรองพื้นขายดีของ M.A.C เลยนะ ก็คือ Studio Fix Fluid เป็นรองพื้นเนื้อ matte ที่ให้การปกปิดดี แล้วก็ผิวสวยแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แต่แพรไม่กล้าซื้อรองพื้นเขามาใช้เพราะว่ามันเป็นเนื้อ matte แล้วกลัวว่ามันจะหนักหน้าแบบไม่เหมาะกับผิวแห้งอะแต่พอมันออกมาเป็นตัว cushion นะคะ ก็เลยไปได้มาตอนที่เขามีโปรอ่ะ1แถม 1 คือซื้อตลับนี้แล้วก็ได้ refill 1ชิ้นในราคา 1,790 แล้วเดี๋ยววันนี้จะเอามาลองใช้ให้ดูกันว่ามันใช้กับผิวแห้งรอดไหมตลับเขาเป็นสีเงินสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยโคตรดูดีเลยทุกคนแพรใช้เป็นสี NC16 นะคะก็จะเป็นออกขาวๆเลยแหละอันนี้สี NC16 ก็ไม่ได้ดูสว่างมากเนาะเดี๋ยวลองลง cushion กับมือให้ดูนะคะ นี่มันก็จะเบามากดูพอดีผิวเป๊ะๆเลยเห็นไหมเนี่ยกลืนไปกับมือเลยดูดิเดี๋ยวเรามาลองลงที่หน้ากันตอนนี้ก็จะมีรอยเยอะนิดนึงเพราะว่าเพิ่งไปกดสิวมานะคะแล้วก็เนี่ยสิวอักเสบยังบวมอยู่เลยเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นนี้ให้การปกปิดดีดังนั้นเราจะลงตรงคางก่อนเลยนะว่ามันจะปกปิดดีขนาดไหน ทุกคน สิวหายไปแล้วจ้า นี่ แทบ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 เบาๆ มีความแบบฉ่ำๆนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบปกปิดหนักหน้าอะไรขนาดนั้นนะมันค่อนข้างเบาผิวเลยอะ ทุกคนเห็นรอยสิวไหมมันก็ยังเห็นรอยสิวอยู่นะปกปิดนี่น่าจะประมาณ7 เต็ม 10อะยังเหลือรอยนิดๆหน่อยๆเปรียบเทียบ2ด้านนะคะ ผิวมันดูมีความเรียบเนียนขึ้นแล้วก็ชอบ M.A.C ตรงที่มันมีหลายสีให้เลือกเนี่ยคือหน้ามันไม่ลอยอะ่ะ มันก็จะเป็นโทนเหลืองๆแบบนี้เลย เห็นไหมว่ามันมีความเงาเงานิดนึงแต่จากที่แพรลงอ่ะหน้าแพรไม่ได้ฉ่ำเลยนะตอนเนี้ยคือมัน matte อะแต่พอดูในกล้องอะมันมีความวาวๆก็คือสวยดูผิวสวยด้านนี้ไม่ค่อยมีรอยสิวนะคะกดลงไปที่ cushion พับเดียวแล้วก็เกลี่ยได้ทั่วหน้าเลยสีผิวมันดูแบบกลืนไปกับผิวจริงๆแพรเลยนะแต่ว่ามันดูเนียนขึ้นเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนึงแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูผิวใกล้ๆกันก่อนนะอันนี้ไม่ลงแป้งใดๆเลยนะคะไม่มีการลงแป้งเพิ่มมีลงคอนซีลเลอร์นิดหน่อยผิวสวยเลยนะสวยแบบว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะคะให้ผิวสวยที่เป็นธรรมชาติจริงๆทุกคนปกติอ่ะคนที่ใช้ cushion อ่ะจะเจอปัญหาว่ามันวอกมันลอยมันเทาใช่ปะแต่ตัวนี้เป็น cushion ที่เฉดสีดีมากคือเฉดสีมันจะกลืนไปกับผิวเราเลยนี่ขนาดแพรใช้ NC16 อ่ะหน้ามันยังไม่ลอยเลยอ่ะทุกคนดูดิมันพอดีกับผิวเลยผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ความฉ่ำเนี่ยแพรรู้สึกว่ามันไม่ได้ฉ่ำวาวแล้วก็ glow เลยนะแต่มันจะมีแบบเหมือนเล่นแสงนิดนึงอะให้ผิวมันดูเป็นธรรมชาติไม่ได้ matte เกินไป ให้ความชุ่มชื้นผิว เพราะว่าตอนที่ทาลงไปอ่ะเนื้อมันจะเป็น feel แบบว่าน้ำๆแล้วพอมันลงผิวไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็เกือบจะไปเป็น matte แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้แห้งมากขนาดนั้นอ่ะ เรื่องการปกปิดนะคะ ให้คะแนน 7.5 เต็ม 10 นะ เพราะมันต้องตบ 2 รอบตรงรอยสิวอ่ะ ลงรอบแรกเนี่ยมันก็จะยังแบบบางๆเบาๆสบายผิวยังเห็นรอยสิวนิดๆหน่อยๆอยู่ ส่วนเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ก็คือให้ 8 เต็ม 10 คือรู้สึกว่าตอนที่ปาดลงผิวอะมันบำรุงผิวจริงๆทุกคน แล้วสักพักก็กลายเป็นเนื้อ matte ที่ไม่แห้ง ก็เลยให้ 8 เต็ม 10 เพราะว่าบำรุงได้ตามที่เขาเคลมเลย ส่วนเรื่องความ matte ติดทนจนมันแห้งเกินไปไหมเนี่ยแพรว่า เป็น matte ที่สวยแล้วก็ผิวแห้งใช้ได้ ไม่แห้งเกินไป ไม่แห้งลอกเป็นขุย ไม่เป็นคราบ ผิวสวยเป็นธรรมชาติเนียนกริบนี่แพรให้ 9 เต็ม 10 เลยนะคะ รู้สึกว่าผิวสวยจริงๆ ราคาของ cushion ตัวนี้นะคะ ก็คือ 1,790 บาท ไม่มี refill มาให้นะ ใครอยากให้รีวิวรองพื้นรุ่นไหนอีก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ